บัดทนสุดเลยเนาะ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
แม่มึงเลยวะ
ขนขี้ยางอีกมือนี่เก็บขี้ยางไปขายพี่น้อง
สู้กับใส่ยังเนื้อบานนี่วะ
กำลังขนไปลานเดี๋ยวนี้ ยางเอาไปขายเป็นยางค้างคืนอันนี้บ่แม่นยาง สดบ่แม่นพักชั่วโมง มื้ออื่นพุ่นแหละได้สั่ง เอาไป ลานไว้ก่อน ยางกัด พอดี พอดีรถหนึ่ง นี่จะฝนกับฝนหลายกับยางก็บ่ได้กรีดยางก็ได้
โอ้โห ไปส่งการบ้านได้จ้าเด้อ
แล้ว
ลูกน้องเราไม่ส่งเลย
<laughs> โอ้ย บ่ต้องห่วงดอก เรามีตัวซ้อย
ส่งการบ้านโอ้มันมีตัวซอยโอ้ยก็ไอ้
มีตัวซ้อย
นี่มันฮึบ
เอา
รีมันฮึบ มีห้าเลย
หมดแล้วติหมดมวยแล้ว เอา น่ะ โอ้หมดอยู่ดอกสี่เจ็ดถุง
มาบัดนี้ มาโจมตั้งรถบัด
ยังอีกสี่ ตั้งนี่อ๋อ
ตั้งขายโอ้ขึ้น
บักสารเป็นไงบักสารเอามาส่งเลย
อ๋อ โอ้ยจักไปทางใดแหละ
ขึ้นได้ 32รถละ
เอามา ไว้แล้วกัน ไปนะ
มึงก็จึ๊ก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 เลยหมอ
เออ
ง่ายเลย
เอา
แล้วกูไปจะโจมนักเลย
<laughs> บ่แล้วตัวพุ่นแห่งสินัก
บ่นักอันนั้น
บ่
ตั้งก็ตั้งนะ
มันมาปันนี้ กูปันเขาไม่ได้ดอก
ตั้งสามขึ้นหนึ่ง
เนี่ยเลยนะ
คิดว่า
เอา
ตั้งสามมาขึ้นนี่ เอาปิดไปก็น่าใกล้ๆพอเราไปโจมยังไกลกูเจ็บเอวตัวนี้
แม่นนั่นแหละ
แม่น
เอา
ใส่เอวกำลังขาเลยก้นลงเจือ
เอา
ย่อลงหลาย
จับไอ้
เออ โอ้ได้บท60 โล
หัวกลัว
กว่าเนาะ โอ
60 70ผมก็ได้
้ ประมาณ70เนาะ
ๆเสื้อแดงนั่นไหนเสื้อแดง ใส่สุดเถอะวะ
เพื่อไทย
โอ้อีก7 7 6หรือ7คือกัน
เจ็ด
7เนาะโอ้หมดดีดอกหมดดีดอก
จึงไว้ซะก่อนจึงไว้ซะก่อน
แบบนี้บ้านี้
มันจับไว้ให้
ปันนั้นเสียนเอาดากไปเลยละ เอาเรื่องก็
โอ้แล้วสิมัดก่อน
ใส่อีกสองหนึ่งบาทใส่
เอา
เอาอะไรกันอยู่นี่แหละ
เอาได้ละหันสอบ
รูดบอก
มา
เอา
เอามา เอาละ เนาะ มันบักกะแลมันบอกเขาหอก
เอา เอา
เอาบ่เป็นหยัง เป็นหยัง ได้อยู่รอบคำนี้ได้
ดันไว้ดันไว้
เอาไว้ มาอยู่นี่ก็ได้เลย
เอาบางนี้ขึ้นมาอีกถุงหนึงตัวนี้
อีกกัน
ถุงหนึงเอาขึ้นเทิงเนาะ
แห้งนักแสดงแห้งอย่าเอาขึ้นสูงเลย
เอาส่งหัวเด้อ
<laughs> หยัดคักอยู่เลย
ส่ง
เอาตั้งซะก่อนเอา
หัวค่อยเอาดาเขาขึ้นบ่เอาโลกเลย
เอา
ค่อยเอาดาก็
ยกหัวขึ้นสูงๆ เออหาดีเอามัดได้เลยบาดนี้
เป๊ะเลยแหละ
แล้วจังสอบนั้นจะเอาขึ้นเทิง
ยันป่าหานี่สิตกตัวจังน้อย
อยากเสือเด้อ
เดี๋ยวลงไป
ย่าน
สวนก้น
แต่เสือกขาดนะ
สวนก้นซะก่อน
เออเอาลงต่ำๆก่อน
เอาเชือกน้อยบ่มีเหรอ
เอาลงต่ำๆ
เชือกไงเลยมาตรฐาน
ฮะ เอาเชือกน้อยมาเอาทั้งๆมันเบิดเท่านี้ละบ่ได้ใช้แล้วล่ะ
เอา
เอาเชือกน้อยมาเนี่ยนะ
เอาบ่เอาตัวนี้ไปแล้วก็เอาตัวซะ
เอาเชือกน้อยนะ
เออ
ตัวนี้พอละ
เสือกน้อยต่างหากบ่
เชือกน้อย อย่าบอกได้ว่าเอาลงรถ
มีเหรอได้บ่
เข้าไป
ดีสัตว์
เข้าไปจุดบูทกันเข้าไป
เอาได้ครับมันพอแล้วปานนั้น
โอ้ย โอเคซ้ำนี่ยังแต่ทางใต้เลยบัดนี้
สวนก้น
มัดทั้ง
เอาละ สวนก้นเลยบอก
มาพัดมาเลยทางใต้ฮะเลือกเอาก็ได้มองไหนที่ใส่ไปตาสวนดากก็ได้ครับ เอาทางใต้
เอาลงต่ำๆ ได้อยู่ดอกมัดเลยมัดเลยมัดเลย
ใส่เงี้ยงมันหัน
มัดเลยเอาละ
ใส่เงี้ยงมันหัน
มัดให้แล้วก็มาสวนตัวนี้แหละนี่
ใส่เงี้ยงมันก็ได้
เข้าตัวนี้
ใส่เงี้ยงก็บ่เป็นหยังบ่หักดอกใส่เงี้ยงมันนี่ก็ได้นี่
พกตัวนี้ไปนี่
เงี้ยงมันนี่ก็ได้นี่บ่หัก
นี่นะนี่นะเชือกนี่นะ
สวนเลย
พันพันพัน พันเกาะนี้นะ เกาะนี้นะ
อ๋อนี่ เอาไปไหน
โอ้ยที่ก่อนมันกับพกตัวนี้
ขอเชือกก็ได้ขอเชือกก็ได้นี่
พกเขานี่นะ
เอา
นี่แหละ
มันเป็นตะลูดบ่ เอาสวนทางก้นมันไว้ก็ได้แล้วนะเอาได้แล้วฮั่น
บอกนี่นะ
เอา
แม่นบ่
เอาลงต่ำๆเอาลงต่ำๆตัวนี้ เอามานี่ อยู่แบบนี้ พอมันบ่ไหลนะ
พอประคอง
มันบ่นักเท่าใดดอก
มันอันนั้นแล้วมันก็ถ้ามันตึงกันอยู่แล้วมันก็อยู่
ดึง
โอ้หาไอ้พันตาย
พันก็อย่ามันดึง เอาดึง เอ้ยแน่นอยู่แน่นอยู่
โอ้ยเอาตายกับมก
อยู่นี่แล้วบ่ไปทางใดดอก
ไปจะฟังปลาเลยขึ้นมาสิ
มัดเลยนะ
สิแล้ว
ราคายังบอก
ยัง
ราคา
ย่านเที่ยงบ่หรือจังใด หรือเฮาไปพุ่นบ่
อีเมลทุกอีเมลอัน
นะทำนี่ก็
เฮ้ย
พี่ชายลุงก็บอกเลยว่าป่านนี้
เหลือเลยแล้ว ที่แก้มันที่แก้ยากก็แข่งแล้วตัวนี้มาตัวไซ
9 นาฬิกา 10 นาฬิกาที่หาจึงส่งคลิปมา
อ๋อ ยังบ่ได้
ราคายาง
โอ
ส่วนก้ลางกับอันท้องถิ่น
อืม
ไปโพด
อืมอืมเอามาเอาตัวนี้ขึ้นมานี่
ของข้าเนาะ
ซิกขึ้นบ่
โอ้ยมีสำรองอีก ขอไปคัดเทิง
รับรองตัวเทิงมันดี
เอามาขัน
ไปกันนะไปพัดเทิงตัวนี้
ขี้จังวะ
โอ้
ไปคาดนี้ไปซื่อๆนี่นะ กัน
เขาไปขี้เลย
ขี้กัน
อืม
ขี้กันน้ำกันนี่แหละสามคนเฮานี่แหละ
ได้อยู่สามคน อืม
ส่งผู้หนึ่ง
อืม
ผู้หนึ่งส่งเครื่องกลางให้พวกครูส่งเครื่องกลาง
เออ
สูงเท่านั้นหมดตัวนี้
ครับ
เออ
แล้ว
สองเออ
อีกสาม
มาดีไปขึ้นไปพลิกบานนี่
เป็น เออ เจ็ดกับเจ็ดตัว
หมดอยู่ดอกอีก7 ถุง
ขึ้นเครื่องใช่ไหม
อ๋อโอเค ไอ้การบานนี่
เงินที่นี่มีขันไว้
อ๋อสำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อันลวดมัดอัน
อย่าลืม
สาย
เอาไปนั่ง
กด
ไฟ
ครับครูโอ้บ่ต้องไปหรอกนี่
ไลค์กดแชร์กด
อะไร
ที่มันนี่
ติดตาม
บ่แนวอัน
ครับสวัสดีครับ
แนวยกนี่
ยาง